สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับถ้าเราทำ YouTube แล้วเนี่ยเมื่อผ่านกฎสองข้อของ YouTube นะครับ มันก็จะไปสู่ขั้นตอนการสร้างรายได้ ซึ่งจะมีอยู่สาม step ด้วยกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเราทำโดยที่ไม่ผิดกฎอะไรของ YouTube เลยเนี่ยมันจะผ่านเร็วมากนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาแค่ประมาณสามวันนะครับ ก็ผ่านการสมัครสร้างรายได้นะครับ กฎของ YouTube ก็อย่างเช่นพวกการลงคลิปเกี่ยวกับภาพโป๊ภาพเปลือยภาพอนาจารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับความรุนแรง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ คลิปวิดีโอเนี่ยเราจะไปก๊อปของของคนอื่นเนี่ยมาไม่ได้นะครับ นั้นมันก็จะติดลิขสิทธิ์นะครับ ทีนี้การเช็คนะครับ ก็ผ่านแอป YouTube Studio นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายได้สามวันนะครับ เป็นรายได้ประมาณการสามวัน ผมไม่ได้จะมาโอ้อวดอะไรนะ เพียงแต่ว่าอยากจะเอามาให้เห็นว่ายอดมันขยับยังไงบ้างนะครับ ในวันที่หนึ่ง สอง สาม หลังจากที่เราผ่านการสมัครสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปในแอปนะครับ คนที่ทำ YouTube เนี่ยก็น่าจะเล่นแอปนี้เป็นอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่าแอป YouTube Studio นะครับ เล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน พี ซี เลยนะครับ คลิกไปตรงที่การสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้ประมาณนะครับ ประมาณการเท่านั้นนะครับ มันจะอัพทุกวันนะครับ นี่คือวันที่สองนะครับที่ผมทำนะครับ สองจุดสองสี่ ดอลลาร์นะครับ เรามาดูวันแรกกันเลยนะครับ วันแรกเนี่ยครับ หลังจากที่ผ่านสร้างรายได้นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินไทย หก บาทนะครับ หก บาทโดยประมาณนะนะครับ ทีนี้เรามาดูวันที่สองนะครับ วันที่สอง อ่า ยอดมันก็ขยับขึ้นมาเป็น สองจุดสองสี่ ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินไทย หกสิบเจ็ด บาทครับผม ทีนี้เรามาดูวันที่สามครับ วันที่สามเนี่ยยอดมันก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับ เป็น สี่จุดสี่สอง ดอลลาร์นะครับ คิดเป็นเงินไทย แต้วแนว หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ อันนี้เป็นยอดโดยประมาณ แล้วก็เป็นยอดที่ผม เอ่อ เพิ่ง ระบบมันเพิ่งเด้งแค่สามวันนะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการในการรับจดหมายพินนะครับ ซึ่งเมื่อ ยอดมันถึง สิบ ดอลลาร์เนี่ย มันก็จะเป็นขั้นตอนของการ YouTube เนี่ยจะส่งจดหมายพินมาหาเรานะครับ เพื่อที่จะให้เราใส่เลขบัญชี แล้วก็ทำขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะเบิกรับเงินออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าที่เราคืออะไรครับ ไม่ว่าคุณจะผ่านหรือยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับ ยังไม่ผ่านกฎก็ตาม หน้าที่เราคือการทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดนะครับ ทำให้มันผ่านกฎ เมื่อผ่านกฎแล้วเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุดนะครับ ทำด้วยความตั้งใจ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันจะต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ ระยะเวลานานกว่ามันจะเห็นผลนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ สู้ๆครับผม สวัสดีครับ